สวัสดีชาว Arena Breakout กันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาฟาร์มกันใน map TV 30K นะ ด้วย Fall กระสุนM62 นะ ไปแบบโซโล่ไม่มีเพื่อนเพราะว่าไม่มีใครเล่นกับเราเลยช่วงนี้ <laughs> แต่จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ โอเคนะ เกิดมาเจอเลยนะ เนี่ยตี้ลงรถเกิด เราเกิดล็อบบี้พอดี ไม่รู้คนอื่นเรียกอะไรนะ ผมเรียกล็อบบี้นะตรงนี้ ใครถ้าคนผู้เล่นเก่าก็อุ้ย ไอ้ยาตัวแรกกระโดดเป็นลิงเลย เราซ้ำไปนะ ล้มเหรอ นี่ไง แม็กเราน้อยนะ เราต้องเปลี่ยนแม็กก่อน แม็ก62เราเป็นแม็ก30เดี๋ยวเราหนีไปรีก่อนนะ ได้ไปแล้ว1คิวเขาหวั่นละเขาหวั่นละเหลือ3เฮ้ยข้างบนเราเหมือนมานะ ออกมาจากเชื่อมมั้ง เนี่ย คืนนี้เลยเขาอย่าโผล่ไปนะเขาน่าจะล็อกเราอยู่ แต่ก็อันตรายเขาจะปาระเบิดใส่เราเหมือนกันนะ น่าจะเป็นตี้ของสำนักงานนะที่เกิดบนหัวเราเขาวิ่งมาเชื่อม ไม่ก็ธงลิฟต์นะ เกิดหน้าลิฟต์เลย เราก็ไม่ได้ฟังคืนแรกนะ เราโฟกัสข้างล่างอยู่ ปิดเลเซอร์นะ เราต้องโดดออกทางนี้นะ โอ้ย โดดยังไงเนี่ย อ๋อ ได้ละ เดี๋ยวต้องโดดทางนี้นะ เพราะถ้าวิ่งอ้อมไปเราอาจจะโดนยิงได้ เดี๋ยวย่องก่อน ฟังขึ้นเขานะ ถ้าเกิดเขา เหมือนจะดันหรือว่าอยู่ในโซนเราเราก็บวกได้นะ แต่ถ้าเขาเงียบไม่แนะนำให้ดันนะ เพราะว่าเราคนเดียวเขา3คน เราต้องได้เปิดฟรีอ่ะ หลักๆเลยย่องไปก่อน แต่คิดไปอีกทีก็วิ่งขึ้นบนดีกว่า เล่นข้างบนง่ายกว่านะ ที่สำนักงานไม่แน่ใจเหลือเศษไหมโอเคขึ้นเขาออกข้างหลังนะ ตัวหนึ่ง 2ละ อันนี้ใครวิ่ง เปิดเซฟรอนะ เพราะว่าเขาไม่เดินกันเลยอ่ะ โอเคเซฟจะได้ในอีก2วิ เฮ้ยใครปาระเบิด เฮ้ยหูดับ ข้างล่างมั้งข้างล่างบวกกันมั้งโอ้ได้ดับเบิลเชือด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยินนิ่งๆนะฟังเสียงก่อน โอเคอยู่ข้างล่างหมด ตีกันเหรอ หรือยังไง อุ้ยเสียงโหเสียงปืนดีด้วยปืนอะไรเนาะ เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงประตูโกดังเปิดนะ มีคนมาจากโกดัง เรารอเลย stealth mode อยู่ในโหมด stealth นะเก็บคลื่นเก็บเสียงไปเลย เช็คให้ชัวร์อีกทีหนึ่ง นี่ไงนี่ไงขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลยขึ้นเล็กๆเนี่ยนี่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  เอาเลยมา ไงอ่ะเฮ้ยประตูเปิดเราต้องเช็คซ้ายนะอุ้ย นี่ไงโอ้กลับมาเอี้ยว เราต้องเดินชิดขวาแล้วมองซ้ายก่อนนะถ้าเราเดินซ้ายมองซ้ายเราจะโดนยิงฟรีตั้งแต่แรกกัน เทคนิคที่ใช้ก็ประมาณเดินเลื้อยเป็นงูนะตัวเอส เดินขวามองซ้ายเดินซ้ายมองขวานะใช้ได้ดี โอ้ตัวนี้เป็น MP5 นะ รูดขารูดขา ยาเอาไว้ขายเฮ้ยกระสุนขายได้ยาขายได้ ขาแม็ก โอเค ก็ใกล้จะรีซีซั่นแล้วนะผมก็อยาก เก็บแรงนะไปแบบ legend เงี้ย50 ดาวยังไม่เคยไป สูงสุดก็38นะตอนเนี้ย มาเก็บแรงด้วย มาคนเดียวมาเก็บแรงเฮ้ยนี่ใครอ่ะ เฮ้ยโหบอทโอ้ตกใจ วิ่งมาจากลิฟต์เลยนั่นน่ะคืนเนี้ย อ๋อมีตัว เพิ่งเกิดหรือไง มาจากไหน เอาไป ออกนะมาเก็บแรง เราได้แล้ว2 ตัวแค่นี้ก็น่าจะบวกอยู่แต่บวกไม่เยอะหรอก ปาไล่บอสไปนะเดี๋ยวบอสมา เหมือนจะมีห้องสมุดเอ้ยห้องเหลืองมานะไม่ใช่ห้องสมุด มองไปทางห้องสมุดพอดี ขึ้นนี้เลยขึ้นนี้เลยนี่ คนชัวร์ละ เขาจะมาเอาเรา ไปก้อนหนึ่ง โอ้โหโยกใส่ด้วย ไปแล้วไม่เก็บแล้วของผมมาเก็บแรงครับผมไม่ได้มาเก็บของ ก็ เล่นแค่นี้ก็เกมไวเหมือนกันนะ10 นาทีออก จริงๆเก็บ5 นาทีออกก็ได้นะยิงตีหนึ่งออกลิฟต์เนี่ยดันมาหน้าลิฟต์พอ เอาละเกมนี้เราเกิดนี่โอ้ ทำไมเงียบอย่างนี้ ปกตินี่จุดบวกเลยนะ เกิดมาปั๊บนี่เจอเลยนะ เอ๊ะทำไมเงียบๆนะ เดี๋ยววิ่งเช็คสักหน่อย เพราะบางทีเขาก็เกิดมาเขาย่องเลยก็มีนะ เราก็ต้องเช็คจุดเกิดก่อน ซ้ายมือนี้จุดหนึ่งนะแล้วก็หน้าเราจุดหนึ่ง post production กับหลังเวที มีโอกาสเกิดนะสองที่นี้ เอ๊ะไปไหนหมดว่าไม่มีเลย ไม่มี เอ๊ะ ทำไมไม่เกิด มาเช็คโกดังดิ โกดังมีคลื่นนะ ใช่ปะใช่ วิ่งขึ้นบนได้คนแน่นอน อ้าวย่องนี่ไปก่อนเลยหนึ่งตัว เกิดมาก็ย่องเลยเหรอ เพื่อนไปไหนนาย นายตีใครนี่ ใส่62ก่อนเผื่อเจอเซตใหญ่ จะได้พอยิงได้ยิงไม่เข้าหรอกถ้าเซต6อ่ะก็ให้เขาไป แต่เราเอามากำราบพวกเซต5อ๋อ AK12 เซตบัตรมั้งเอ๊ะมีหน้ากากไม่น่าใช่ ปืนใส่ F อุ้ย นี่ไงเจอพี่โยกเขาให้ยิงไม่โดนเหรอ จะยิงพี่ต้องยิงให้ตาย เหมือนมีอีกสองนะ เอ๊ะคลื่นขวาน่าจะบอท แต่คลื่นที่วิ่งไปซ้ายน่าจะคน ไม่ชัวร์นะ เขาตี้เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะกับตัวแรกที่เรายิงเมื่อกี้ ปาตันเชฟก่อนเผื่อมีนั่งแอบใกล้ๆเพราะเขาอยู่ระเบียงเคมีด้วยแล้วก็เช็คไปไม่เสียหาย เหมือนจะเป็นบอทนะ ขึ้นซ้ายอะคน ขึ้นซ้ายคนแน่ๆแต่ขึ้นขวาบอทเหรอ เขาวิ่งไปทางห้องเชื่อมนะเฮ้ยตรงนี้มีเซตของไว้ด้วย ไหนบอทยิงเป้าโอเค บอทยูเอ็มโอ ปาตันไป ได้ยินนะ เราเป็นเมลอนนะคลื่นมันบางทีมันก็ไม่ขึ้นมันไกลไป ข้างในนี้แหละใช่แน่นอนอุ้ยโอ้โหสองตัว เอ้าโอ้โห เกือบตายนะ เราไปเล็งตัวไกลก่อนอ่ะเขาไม่ได้โฟกัสเราแต่ตัวโฟกัสเราเราไม่ได้ยิงอ่ะ ดีนะเบียดขวามาทันอ่ะโหเกือบตาย อาจารย์ เท่ากับ4ตัวนะที่ยิงมาแล้วอ่ะ แต่ทีเนี้ยเขาตีเดียวกันหรือเปล่า นั่นน่ะสิ ทำไมคนนั้นเขาถึงย่อง คนที่ขึ้นโกดังมา ถ้าเขาเพื่อนกันเขาไม่น่าจะย่องนะ เดี๋ยวเซตให้พร้อมก่อน ไปทางลิฟต์ดีกว่านะเพราะบางทีกลัวมีโซฟา ปักยาแดงเลยวิ่งจะได้หายเหนื่อย ทิ้งปืนไว้นี่แหละ ออปชั่นน่าจะพอ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บเช็คอันนี้อีกทีนะเอาให้ชัวร์ โอเคไม่น่ามี ปึ๊บ ทางนู้นเรามา ทางนี้ นี่นะวิ่งหาแอบนะโดดข้ามเอา ง่ายดี ประตูปิดเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อบอท โอ้ยแม็กเคลียร์บอทแม็กใหญ่อะ นี่ไง เคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน อุ้ยแบตจะหมดอุ้ยบอทยาบอทยา เอ๊ะ ไปไหนกันหมดนะ นี่บอท นู้นบอท ปึ๊บ เอ้ย ไหน จากไหนอะ เดี๋ยว ขึ้นไม่มี ตรงไหนวะ ฟังไม่ทัน อยู่ไหน ไม่ใช่ประตูไม่ได้เปิด อยู่ซอกนี้ อ๋ออยู่ในห้องแตก แล้วทำไมขึ้นไม่ขึ้นนะ จังหวะวิ่งทะลุมาพอดีเลย ดีนะเขายิงเราไม่โดนอ่ะ เสียงมันปืนลูดขาเลย เสียงอะไรเงี้ย อุ้ยระเบิดติดว้า ลูกสุดท้าย ขอให้ไล่เขาออกมาได้ อุ้ยเขาวิ่งนะ อุ้ยเจอ นี่ไงเอาไปโอ้โหหมวกห้า โอ้โห นี่นะพวกเซต5จะโดนเราอย่างนี้ เพราะเราก็05เหมือนกัน ขอ2 เม็ด ไม่เกิน3มา ถ้ายิงจุดเดียวนะห้ามแชร์ M62 ห้ามยิงแชร์เลยนะ ถ้า80นะยิงแชร์ได้อยู่ damage แรง แต่ว่าจอเกาะเบา2นี่ถ้าเกิดไปแชร์ขาแชร์แขนนี่2เม็ดไม่ตายแล้วนะ ห้ามห้ามห้าม75 75โอ้ โหกะอยู่ยาวเนี่ยมีน้ำมีหนม ไปเซตของ มีตัวเดียวเหรอตรงนี้ ไม่มีสโมกลูกหนึ่ง มีลูกเขียว โอ้ลูกขานะลูกดำ ดำดำ เอาหลีกมาด้วย ก่อนไปซ้อนของ หมดแล้วเหรอ ทำไมห้องเหลืองถึงปิดอ่ะ แย่ มีไหมนี่ ประตูนี้ก็ปิดเอ้ากล่องเอกสารก็ยังไม่เปิด เขายังมาไม่ถึงหรอ จริงปะ หน้ากล่องเหลืองก็ยังไม่เปิดเฮ้ยโอ้โห2ตัวใครบอกยังมาไม่ถึง ไม่เชื่อ ดีนะระแวงอ่ะ เพราะว่าเขาถึงห้องนี้เขาต้องเดี๋ยวปาระเบิดชิ่งเอา เพราะว่าเขาถึงห้องนี้เขาต้องมาฟาร์มนะไม่มีใครอยู่อย่างนั้นอู้ปลาสวนปลาสวน เกือบโดน ไปละ ใครจะอยู่ก็อยู่ ดักอย่างนั้นดักต่อไปแล้วกัน ก่อน ดักไปเลยผมได้เซตเพื่อน เข้ามาแล้วนะ ไปเอาเซตของหนีดีกว่าอย่างเงี้ย ถ้าดักอย่างนั้นไม่สู้ดีกว่า ระเบิดหมดแล้วเด้อ หรือสู้ไปก็ไม่น่าคุ้ม ขี้เกียจด้วยไม่ใช่อะไร เรายิงมาได้ประมาณนี้ก็ได้แรงแล้วนะมาเก็บแรงเหมือนกัน เป็นการเก็บแรงที่ได้ของนิดหน่อย ไปมา เฮ้ยกระโดดออกนะ มันจะเอาหรือเปล่า จะเอาก็มาแค่นั้นแหละ ยังไงยังไงยังไง AK12 เดี๋ยวเช็คก่อน AK ไม่ต้องเอาก็ได้ ออกเลยดีกว่างั้นก็ ระวังลายเดิมนะ เดี๋ยวเราเรียกเขาออกจากรูนะ เขาดัก ไม่รู้ว่าตัวข้างนอกเซต5ตัวข้างในเซตอะไรไม่รู้อ่ะแต่เสียงปืนคือดีอ่ะ ไม่ F 2000 กับ ER H4 เนี่ย ตัวนั้นน่าจะเป็น AN นะ มาป้ามาป้า โมปิดไปก่อนถ้ามาเราวิ่งปาดสวนเลยนะ แบบเกมแรก รอเลย ไม่ห่วงของเพื่อนหน่อยเหรอ
Thanks for the help.
เอาของเพื่อนหน่อยเป้า
Not bad.
แซวนะแซวแซวแซวเข้าไป
Awesome. You've come to the wrong place.
เขาไม่ออกแล้วก็ แซวดิ
Picked the wrong fight.
โอเคน่าจะรอด
Negative.
โอเค เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ตาที่2เนี่ยเราเกือบโดนเพื่อนเขาลุมยิงตายนะเพราะว่าเขาอยู่ในห้องเหลืองกันหมดอีก2ตัวแล้วก็เลยเก็บของหนีออกลิฟต์เลยนะเราไม่สนใจของเราไม่สนใจการบวกเพิ่มเติมนะก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไม่สนใจการบวกเพิ่มเติมนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย